อันนี้เป็น กรองน้ำมันเครื่องของรถ REVO นะครับ สาเหตุ ที่ได้มาเช็คเพราะว่ามีคราบน้ำมันเครื่องหยดใต้ท้อง แล้วพอเรามุดเข้ามาดูปรากฏว่ามันหลวมนะครับ เนี่ยมันหลวมนะครับ สาเหตุที่หลวมเพราะว่า ตัวเกลียวมันน่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าปกติกรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ล็อกธรรมดาเนี่ย มันก็อยู่ไม่ใช่อยู่ธรรมดานะอยู่แน่นมากด้วย แต่ว่า ตัวนี้มันคลายตัวแปลว่าเกลียวน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือ ผมได้เอามือลองไปจับไอ้ตัวเกลียวนี่ดูนะครับ ปรากฏว่ามันเอามือหมุนออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้มันคลายได้ยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองแก้ไขด้วยวิธีการ ล็อกเกลียวหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ลองใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาอีกหรือเปล่า อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำความสะอาดเกลียวเสร็จแล้วเราก็ ล็อกด้วยน้ำยาล็อกเกลียวนะครับ แต่เราล็อกแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่ง เอาไว้ขันกรองนะครับ ถ้าเราล็อกสองข้างมันจะขันกรองไม่ออกครับ สังเกตอะไรได้บางอย่างนะครับ ก็คือให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ ที่ปีกมันนะครับ มีรอยงัดนะครับ แปลว่า มีความเป็นไปได้ว่าเวลา หรือช่างคนก่อนหรือยังไงนะครับ ก็คือใช้เครื่องมือไม่ถูกประเภทในการ เอากรองน้ำมันเครื่องออกทำให้ มันเกิดการงัด พองัดปุ๊บเนี่ย เวลาเราคลายออกมา มันก็ล็อกเกลียวตัวนี้ด้วย แล้วมันก็เลยคลายออกมาด้วยกันนะครับ วิธีป้องกันนะครับ ก็คือให้ใช้ตัวถอดกรองน้ำมันเครื่องโดยเฉพาะนะครับ อย่าไปใช้พวก ตัวโซ่อย่างนี้นะครับ มันจะงัดนะครับ ตัวโซ่หรือตัวสามขาเนี่ยบางทีก็งัดเหมือนกัน ให้ใช้ตัวบล็อกถอดกรองโดยเฉพาะนะครับ มันจะช่วย ทำให้งานไม่งอกนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้พอดีครับผม โอเคครับ